เป็นผู้ชายเลยค่ะ แต่งตัวเป็นผู้หญิงนะทุกคนค่ะ ชิกิม ทางนะคะ น้องน่ารักมากเลยนะคะ
บ่มีแมว
และแล้ววันนี้นะคะซอก็จะได้ใส่ชุดฮันบกค่ะทุกคน ก็กำลังจะเดินหาร้านเช่าชุดอยู่นะคะ ว่าจะเดินไปที่ร้านคุณป้าที่ให้นามบัตรมาเมื่อวานนี้ค่ะ แต่ว่ามันไกลมากเลยค่ะ ไกลจากที่นี่นะคะ ต้องเดินไปไกลมาก แล้วเราก็ต้องเดินกลับมาที่นี่อีกนะคะ ก็เลยเปลี่ยนใจ หาร้านที่อยู่แถวๆนี้ค่ะ ชวนพี่ชินแล้วนะคะว่าให้ใส่ชุดฮันบกด้วยกันไหม พี่ชินก็ยังยืนยันคำเดิมนะคะ ว่าไม่ใส่ค่ะ แต่เดี๋ยวรอดูหลังจากนี้นะคะ ทุกคนว่าแกจะใส่หรือเปล่านะคะ สรุปแล้วซอเอาร้านนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ นะคะ ก็จะมีชุดให้เราเลือกนะทุกคน ถ้าบางคนนะคิดไม่ออกนะคะ เถ้าแก่ค่ะ เจ้าของร้านเขาก็จะเอารูปมาให้เราดูค่ะ แล้วเราก็เลือกได้เลย รูปคนที่เขามาใส่กันนะคะ แล้วก็ใส่ตามเขาก็ได้ค่ะ นี่ทุกคนดูชุดสวยมากๆเลย อันนี้ผู้ชายค่ะ ผู้ชายแต่งตัวเป็นผู้หญิงหมดเลย อันนี้ก็ผู้ชาย ไม่ใช่กระเทยนะคะ แต่ว่ามันเป็นแฟชั่นนะคะเดี๋ยวเนี่ยเป็นผู้ชายหมดเลยค่ะ แต่งตัวเป็นผู้หญิงนะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ชุดสวยมาก มีสีด้านในอีกนะคะ อันนี้เป็นกระโปรงนะคะ ข้างในก็จะเป็นเสื้อค่ะ มีบริการถ่ายรูปในร้านด้วยนะคะ ใส่ชุดแล้วก็ถ่ายรูปเฉยๆก็ได้ค่ะ รูปละ200กว่าบาท แต่ถ้าเช่านะคะ เช่าออกไปใส่เดินข้างนอกก็มีค่ะ ของซอนะคะ จะเช่าแล้วก็ใส่ออกไป อาจจะถ่ายรูปข้างในร้านแล้วก็จะ เอาเช่าด้วยค่ะ เช่าออกไปเดินข้างนอกอีก2ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้นะคะซอก็ได้ชุดแล้วนะคะ
네.
เป็นชุดสีน้ำเงินค่ะ คนเกาหลีเขาก็จะพาเราเข้าไปแต่งตัวใส่เสื้อผ้าด้านในนะคะ แล้วก็ออกมาทำผมด้านนอกค่ะ ส่วนทรงผมนะคะซอก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำทรงไหนนะคะ ไม่รู้เหมือนกันก็เลยบอกคุณป้าว่าจัดมาเลยนะคะ จัดมาโลดเอาทรงที่คุณป้าคิดว่าใช่นะคะ คิดว่าสวยนะคะทำให้เราเลยค่ะ คุณป้าก็จัดทรงนี้ให้นะคะ แล้วก็ชุดนะคะ ในร้านมีแต่ชุดสวยๆค่ะ ทุกคนเลือกไม่ถูกเลยนะคะ ถ้าเลือกไม่ถูก เจ้าของร้านก็จะเอาแคตตาล็อกมาให้เราดูค่ะ เราก็เลือกในแคตตาล็อกได้เลย คนที่เขาใส่และถ่ายรูปไว้ค่ะ ส่วนพี่ชินนะคะ ตอนแรกไม่คิดว่าจะใส่กับซอเลย พอเห็นซอใส่ชุดออกมาแล้วสวยอยู่ๆก็เปลี่ยนใจนะคะ แล้วก็อยากใส่กับซอค่ะ แต่จะใส่ถ่ายรูปเฉยๆนะคะ จะไม่ใส่ออกไปข้างนอกค่ะ อยากจะใส่ถ่ายรูปคู่กับซอนะคะ นี่นะคะ รอเล้าเลยค่ะทุกคน และเราก็เข้ามาในห้องถ่ายรูปค่ะ ตรงนี้เขาก็จะจัดนะคะ ให้เราเลือกว่าเราอยากจะนั่งถ่ายรูปหรือว่าจะยืนถ่ายนะคะ
Nos lo notificas, el silencio sigue ahí.
เราใส่เสร็จนะคะ ทุกคนเขาจะมีเสื้อให้ด้วยเพราะว่าช่วงนี้มันหน้าหนาวค่ะ ก็จะมีเสื้อคลุมตรงนี้ให้ด้วยค่ะ ป้าเขามาเดินไปตรงนู้นกัน
Si no puedes decir sí, ¿quién puede decidir? Sin rodeos dice simplemente soy así.
เดี๋ยวซอพาทุกคนเข้าไปร้านนี้นะคะ ร้านนี้ก็คนต่อคิวแน่นเอียดเลยค่ะ ดูในรีวิวมานะคะ คือถ้ามาที่นี่ต้องมาแวะร้านนี้ค่ะ ไม่รู้เขาขายอะไรกันนะคะ คนเยอะตลอดเลยนะคะ แล้วซอก็นัดเจอแม่ย่าที่ร้านนี้ด้วยค่ะ แม่ย่ามาถึงนะคะ เจอซอตกใจเลยจำไม่ได้นะคะ ชุดสวยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อกันนะคะ มันเป็นปลาหมึกชุบแป้งทอดค่ะ แล้วก็ราดด้วยผงอะไรสักอย่างหนึ่งคล้ายๆผงมาล่าค่ะ
No simules ser
เลยดูค่ะพ่อปู่แม่ย่าก็กำลังกินอยู่ เดี๋ยวแจจังกึมกำลังกินปลาหมึกทอดค่ะทุกคนอร่อยมากเลยค่ะ อร่อย
Seremos que es que no.
คนนกพิราบตัวนี้สวยมากอ้อมชงเยปโปเนอะแต่เย็บโปอยู่โอ้ยกินไม่เคี้ยวเลยอ่ะเคี้ยวหน่อยลูก
No simules ser sincero. Si no puedes decir sí, ¿quién puede decidir?
ยีราฟ
Sin rodeos dice simplemente soy así. Si no nos lo notificas, el silencio sigue ahí. No simules ser sincero.
ตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่ที่หน้าวังโบราณคยองกีจอนนะคะ จุดนี้ถือเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยก็ว่าได้นะคะ ทุกคนคยองกีจอนนะคะ หรือพระราชวังคยองกีเป็นวังเก่า ซึ่งเคยเป็นที่ประทับของกษัตริย์แทโจ กษัตริย์องค์แรกแห่งราชวังโซซอนค่ะ ภายในนะคะเป็นที่โล่งกว้างค่ะ แล้วก็ประกอบไปด้วยนะคะ หมู่บ้านพระราชวังน้อยมากมายนะคะ ค่าตั๋วก็เข้าฟรีค่ะทุกคนสำหรับคนแก่เท่านั้นนะคะ ผู้สูงอายุเข้าฟรีค่ะ แล้วก็เด็กเข้าฟรีค่ะ แต่ซอพี่ชินอะไรอย่างเงี้ยนะคะแม่ย่ายังเสียอยู่ค่ะพ่อปู่นี่70ขึ้นก็ค่าตั๋วนะคะ ไม่ต้องเสียค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันนะคะ
뭐 이 씨 여왕들 뭐 모셔놓은 데 같던데?
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่มาเดินถ่ายรูปนะคะ ก็จะมีแต่ตากล้องทั้งนั้น แล้วก็คนใส่ชุดฮันบกนะคะ ทุกคนมาเดินแล้วก็นั่งอยู่ในบ้านค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปกันนะคะ
ตอนนี้นะคะก็พากันออกมาข้างนอกแล้วนะคะ ทุกคนถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ได้เวลาจะคืนชุดแล้วนะคะ เราก็จะเอาชุดไปคืนนะคะ แล้วก็จะไปรับรูปด้วยค่ะ รูปที่ถ่ายไว้นะคะ ถ่ายออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างจะสวยหรือเปล่านะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปรับพร้อมกันนะคะ ส่วนอาหารนะคะ ถ้ามาเที่ยวที่นี่นะคะ จะต้องกินอะไรนะคะ อาหารขึ้นชื่อของที่นี่ก็คือข้าวยำเกาหลีค่ะบิบิมปับนะคะ เดินไปร้านไหนร้านไหนก็จะเจอร้านขายข้าวยำค่ะทุกคนอร่อยนะคะ เขาบอกว่ามาที่นี่ต้องกินค่ะ ก็แต่ว่าไม่ได้กินกันหรอกนะคะ เพราะว่าแม่ย่าทำให้กินบ่อยมากเลยค่ะ ที่ร้านอาหาร พี่ชินก็เลยจะพาไปกินอีกร้านหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราไปรับรูปกันก่อนเนาะแล้วเราก็ไปทานข้าวกันค่ะทุกคน
สวย 하나, 둘, 셋. 아, 예.
앞에 애총
감사합니다. 예촌 맞네.
ได้รูปมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่โรงแรมกันนะคะ อันนี้มีวาดรูปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
นะคะ น้องน่ารักมากเลยนะคะ เอาให้พี่ชินเอามือเข้าไปนะให้ซอเหรอ ได้ได้ได้
잡았어?
ได้แล้วค่ะ
<laughs>
จ้า
4번.
이거요?
C.
네.
아니, C 판원.
ฮะ 사샤나?
<laughs> 아니, 참. 안녕히 계세요.
감사합니다. นี่นะคะที่จับไปเมื่อกี้เท่าไหร่อากาศออนใหม่
C 판원.
ซาชน
삼캉 능문원.
ได้อันนี้มาหนึ่งตัวค่ะ
แม่ แม่
ตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมงชิกึมเดี๋ยวบอก
지금 6โมงครับ
6 โมง 6 โมงนะคะ ไปกินข้าวเย็นกันค่ะทุกคน ค่ะสวยเนาะ นี่เราเข้ามาในอีกซอยหนึ่งแคบๆนะคะเนี่ย ซอยคนเดินน้อยๆค่ะ เพราะว่าเราจะไปที่ร้านอาหารกัน คนก็จะไม่ค่อยเยอะ อุ้ยเด็กกลุ่มนี้ยังไม่เปลี่ยนชุดอีกอะ <laughs> หนาวแล้วเนี่ย
이건 뭐야?
มาเที่ยวเกาหลีนะคะ เอาพ่อแม่มาด้วยเนาะ ถ้าไม่ขี้เกียจนั่งเครื่อง5 ชั่วโมงนะคะ เอามา พี่ชินนะคะ ก็พามากินข้าวนะคะ อีกร้านนึงแต่อยู่ไกลจากตรงที่แบบว่าพักแล้วก็ที่เที่ยวมากนะคะ นั่งแท็กซี่ออกมาค่ะ พี่ชินเขาหาร้านนะคะ ร้านที่แบบเหล้าสาโทอร่อยอร่อยดัง ๆ ค่ะ นี่ทุกคนย่านนี้เลยค่ะ ปึ๊บ นี่หน้าร้านมีดารามากินด้วยนะคะนี่ดาราดัง ๆ อยู่ตรงนี้เลยค่ะ
네.
มาเพิ่มอีกแล้วนะคะสีขาวจะเป็นหอย แล้วก็เป็นพวกเห็ด เห็ดย่าง
아, 이건 아닌데?
แล้วก็
봤어요, 저희.
ยำเป็ดย่างค่ะ แล้วก็หมูสามชั้นต้มกิมจินะคะ
아,홍어 좋다.
แล้วก็ปลากระเบนค่ะ ปลากระเบนดองนะคะ ต้มกิมจินะคะ ใส่หมูค่ะเทจิยังไม่หมดมาอีกแล้วนะคะต้มหอยแมลงภู่ค่ะ แล้วก็ค่ะปลาหมึกสาย
예. 먹고.
นี่ก็จะเป็นกุ้งดองซีอิ๊วค่ะ อันนี้หอยแมลง
아빠 줄로. 잘했어. 2อันที่แล้ว여보ทำอาหารหอยอัน네, 감사합니다. 엄마 먹어.
อันนี้คืออันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือไข่ตุ๋นค่ะ
나 문어
กินอิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะกำลังจะกลับบ้านกันนะคะ ขึ้นรถแท็กซี่ให้ไปส่งที่บ้านพักค่ะ แต่แท็กซี่แนะนำว่าอย่าเพิ่งกลับนะคะ ต้องไปเดินที่ถนนยามค่ำคืนก่อน ถนนเส้นนี้สวยนะคะ ตอนกลางคืนคนเดินเยอะมากนะคะ เป็นถนนสวยยามค่ำคืนอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ฟังแท็กซี่นะคะ แท็กซี่ก็มาส่งระหว่างทางกลับบ้านค่ะ แล้วพวกเราก็จะเดินข้ามถนนไปอย่างที่พี่แท็กซี่บอกนะคะ พอข้ามถนนมาสักพักนะคะ ก็มองหาว่า เอ๊ะ ถนนที่มันเป็นสวยๆตอนกลางคืนมันอยู่ตรงไหนนะคะ เรานึกว่าจะมีไฟแล้วก็จะมีขายของของกินอะไรอย่างนี้นะคะ ก็นึกไปอย่างนั้นนะคะ แต่พอเข้ามานะคะ ทุกคน มีแต่เสียงเพลงแล้วก็คนดูดบุหรี่แล้วก็พูดกันเสียงดังมากนะคะ เข้ามากลิ่นบุหรี่แรงมากเลยค่ะ ที่ไหนได้มันเป็นไนท์มันเป็นพวกอะไรนะคะ เป็นผับนะคะ เป็นผับเป็นบาร์หมดเลยนะคะ ทุกคนพ่อปู่แม่ย่านะคะ เดินจ้ำจ้ำเข้านะคะ ดูพ่อปู่ก็เป็นห่วงซอนะคะแม่ย่าก็เดินหานะคะ หาทางออกเพื่อที่จะไปเรียกแท็กซี่ค่ะ ต่างคนก็ต่างแบบรีบเดินนะคะ แล้วเขาก็มองพวกเราด้วยนะ คือพวกเราเฮ้ยอะไรเนี่ย คนแก่มาเดินในตรงนี้นะคะ คือมีแต่วัยรุ่นเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน ตอนนี้พี่ชินก็กำลังดู GPS อยู่นะคะ ว่าเราจะกลับบ้านทางไหนกันนะคะ ก็คือจะเดินกลับบ้านค่ะ โอ้ยพี่แท็กซี่ก็ไม่ได้ดูสไตล์พวกเราเลยนะคะ
เข้าไปพักผ่อนกันค่ะ เก็บกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ 7 โมงกว่าค่ะ หิมะตกด้วยนะคะทุกคน ตกบางๆค่ะ หลังคาสีขาวเลย นะคะ เราก็จะไปกินข้าวกันแล้วก็จะกลับบ้านเลยนะคะ
เป็นต้มแซ่บเครื่องในหมูค่ะ แล้วเราก็เอาข้าวลงไปคลุกนะคะ แล้วก็ตักกินคล้ายๆกับข้าวต้มบ้านเราเลยค่ะ ข้างในจะมีในหม้อนี้ก็จะมีไส้หมูตับหมูนะคะ ไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะทุกคน เหมือนกินอะไรที่แบบปกติอะค่ะ อร่อยดีค่ะ
ถ้ามันจืดนะคะ เราก็ เอากุ้งดองค่ะมากินคู่ด้วยค่ะ กุ้งดองนะคะก็จะเค็มค่ะ กินแทนน้ำปลานะคะ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะหายจืดค่ะ
엄마 아빠 어제 우리 여행 재미있어요?
네.
ค่ะ สนุกมากๆเลยนะคะทุกคนทริปเที่ยววันนี้นะคะ ก็เป็นทริปเที่ยวครอบครัวได้พักอยู่ที่โรงแรม พวกเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืม
อย่าลืม
กดไลค์เอามา กดแชร์
กดแชร์
กดติดตาม
กดติดตาม
ให้พวกเรา
คราว
ด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะทุกคน